Hi guys, welcome back to my channel, Vegas Scoop. Yay! I am Sherry Iwasaki, and today I am taking you to the best ramen place in Vegas. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Sherry Iwasaki อีกแล้วนะคะ ในรายการ Vegas Scoop Today วันนี้นะคะเชอรี่จะพาเพื่อนๆ มาชิมราเมนกันค่ะ ร้านนี้นะคะ ขึ้นชื่อที่สุดในลาสเวกัสค่ะ มีชื่อว่าจินยะราเมนนั่นเองนะคะ Jinya Ramen is located on Decatur and Flamingo Road. I think they have like, I don't know, there are three or four locations, but the best locations I recommended is this locations on Decatur. วันนี้นะคะเชอรี่จะพาคุณผู้ชมมาชิมร้านราเมนค่ะ และจะบอกว่า อีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะที่อยากจะทำร่วมกับคอนเทนต์นี้เลยก็คือ ชีวิตเด็กเสิร์ฟไทยในอเมริกาค่ะ คุณผู้ชมอาจจะมองว่าการเป็นเด็กเสิร์ฟนั้นเป็นอาชีพที่ um, you know อุ๊ย จะดีเหรอทำอาชีพเด็กเสิร์ฟแต่จะบอกว่าอยู่ที่อเมริกานะคะทำอาชีพเด็กเสิร์ฟเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะ เด็กเสิร์ฟที่นี่นะคะ ขับรถเบนซ์รถ บี เอ็ม มาทำงานนะคะคุณผู้ชม เราจะไปสัมภาษณ์ชีวิตเด็กไทยที่ทำงานเสิร์ฟที่ร้านราเมนนี้กันค่ะ ว่าเอ่อ process การทำงาน scope การทำงานเป็นอย่างไร รายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอ่อเขาชอบไหมในการที่ทำงานที่นี่นะคะ แตกต่างจากการทำงานในร้านไทยยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเชอรี่มาถึงที่จินยะราเมนแล้วค่ะ จินยะราเมนนะคะ เป็นร้านราเมนที่ขึ้นชื่อที่สุดในลาสเวกัสค่ะคุณผู้ชม และจะบอกว่าอาหารที่นี่มีเมนูที่แตกต่างนะคะ ที่สำคัญวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้จัดการร้านแล้วก็พนักงานร้านซึ่งเป็นคนไทยค่ะ หลายๆคนนะคะอยากจะรู้ว่าการมาอยู่เมืองนอกเนี่ยโอ๊ยสบายไหมจริงๆก็ไม่ได้สบายนะคะ แต่ว่าพูดถึงรายได้ที่จะได้รับเนี่ยก็ถึงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ การเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่นะคะ สบายมากไม่ต้องทำอะไรเท่าไหร่นะคะ รับเมนูรับออเดอร์เอาอาหารออกคิดตังก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่าอุ๊ยอาชีพเด็กเสิร์ฟจะดีเหรอจะนี่เหรอไม่ต้องกลัวใครดูถูกค่ะ ทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตนะคะ คืออาชีพที่มีเกียรติหมดค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเชอรี่ก็จะพาคุณผู้ชมมาสัมภาษณ์น้องๆที่ทำงานที่ร้านจินยะค่ะแล้วจะพามาชมเมนูเด็ดของร้านด้วยนะคะ ว่าร้านนี้เขาขายอะไรกันบ้างทำไมถึงมีชื่อเสียงเชอรี่เลือกที่จะมาเออตอนที่เขาเปิดนะคะ เพราะว่า คนยังไม่ busy แบบนี้ เข้าผิดทางค่ะคุณผู้ชม เอาล่ะ มาถึงแล้ว เดี๋ยวยังไงเชอรี่จะพาน้องๆมาแนะนำให้รู้จักนะคะ
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะคะ ตอนนี้เชอรี่อยู่ในร้านจินยะราเมนแล้วค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับน้องๆที่ทำงานที่จินยะค่ะ เอ๊ะ ไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวดูไมค์ก่อน เพราะต้องใส่หน้ากากนะคะ Mask required in the restaurant นี่นะคะคือหน้าที่ของพนักงานที่อยู่ที่ front การเป็น host ก็คือจะต้องคอยรับออเดอร์ to go คอย take order จองนะคะ reservation แล้วก็คอยคิดเงินค่ะ นี่ชื่อน้องบอลนะคะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับน้องบอลกันนะคะน้องบอลนี่เอ่อทำงานที่นี่มานานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เป็น manager แล้ว เดี๋ยวเราจะได้พบกับน้องนกด้วยค่ะ น้องนกเป็นเด็กไทยที่สวยที่สุดในเวกัสค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำน้องนกให้รู้จักค่ะ Busy
เชลลี่รอนั่งบาร์หรือว่า
น้องนกสวัสดีกับ กับกล้องหน่อยค่ะ นี่นะคะ เด็กชีวิตเด็กไทยในอเมริกาค่ะคุณผู้ชม เห็นแบบนี้นะคะได้เงินเดือนหนึ่งห้าหกหมื่นนะคะคุณผู้ชมห้าหกหมื่นเกือบแสนนะคะ
เอาไปบอกเขา
บางคนขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม มาทำงานนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ เดี๋ยวน้องนกจะพาเชอรี่ไปนั่งก่อนนะคะ วันนี้เชอรี่ขอนั่งบาร์เป็นการส่วนตัวค่ะ เพราะว่าจะได้ทำคอนเทนต์ได้นะคะ
นั่งสวยคนเดียวที่บาร์เลยนะคะ
เอาน้องนกสวัสดีก็พี่ขอขอถามคำถามหน่อย
สวัสดีค่ะ
ร้านน้องนกเปิด
มีฟิลเตอร์ให้หน้าหนูไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งให้ทีหลัง โอ้โห ยังมีการห่วงสวยค่ะคุณผู้ชม ร้านนี้เปิดละเปิดกี่วันเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งปิดปิดเที่ยงคืน
โอ้ปิดเที่ยงคืนคุณผู้ชมคะ
เมื่อก่อนปิดตีสองแต่ว่าตอนนี้หลังจากช่วงโควิดก็ลดลงมาเหลือเที่ยงคืน
โควิด อ๋อ
last call
อือหือ
ห้าทุ่มครึ่งค่ะเปิดเซ็ต
อ่า แล้วปกติคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ปกติแล้วเวกัสเนี่ยนะคะ โอ้โห ดึกดื่นแค่ไหนตื่นเลิกงาน <laughs> เลิกงานก็มาหากินได้ ที่อื่นนะคะสามทุ่มร้านอาหารปิดหมดแล้วค่ะรัฐอื่น ฉะนั้นอยู่เวกัสเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากค่ะ ดึกดื่นแค่ไหนคุณผู้ชมก็สามารถ <laughs> หาของทานได้นะคะ เอาละค่ะ ร้านนี้เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชม แล้วปกติเอ่อปกติทำงานนี่
เชฟบอกว่า beautiful
คนละกี่คนละกี่ชั่วโมงเป็นกะหรือยังไงคะน้องนก
เป็นกะกะเช้าส่วนมากทำถึงห้าโมงหรือไม่ก็หกโมงเย็นแล้วแต่
อ๋อค่ะ
กลางคืนก็มาห้าโมงห้าโมงครึ่งหรือไม่ก็หกโมง
ค่ะ แล้วปกติแล้วน้องเอ่อน้องๆนี่ที่มาทำงานที่นี่เป็นคนอะไรบ้างคะ
คนไทยญี่ปุ่น มี
ก็มีหลายชาติใช่ไหมคะมีเม็กซิกันมี white
ใช่ฝรั่งไว้ขาวมีในครัวก็จะเป็นมอม้าหมดเลย
อ๋อโอเค มอมาก็คือเม็กซิกันนะคะ Mexican chef นะคะร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ว่า Mexican chef อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ
มิโมซ่าไหมพี่เชอรี่
อ่ะน้องน้องเออเอางี้ดีกว่าคะน้องนก อะไรเป็นเมนูเด็ดที่นี่คะวันนี้พี่พาพามาที่ร้านจินยะ เพื่อจะมาโปรโมทร้านให้หนูเลยนะเนี่ย
เมนูเด็ดเดี๋ยวหนูจะเอาเมนูมาให้
อ่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าร้านนี้มีเมนูเด็ดไปมีเมนูเด็ดค่ะคุณผู้ชม เราก็จะต้องเอ่อนิดนึงนะ
เป็นเมนูมีรูป
ก่อนอื่นขอโฆษณาแฝงก่อนนะคะคุณผู้ชม <laughs> เรนิต้าไฟเบอร์ X หุ่นดีสวยเพรียวได้นะคะ เอวบางร่างน้อยได้ด้วยไฟเบอร์ X ค่ะ วันนี้เอามาให้น้องนก <laughs> สปอนเซอร์ ไม่ใช่ คุณผู้ชมคะ เมนูของเขานะคะ คุณสามารถเลือกน้ำซุปได้ค่ะ มีน้ำซุปหลายซุปจะเป็นซุปผัก ซุปหมู ซุปไก่ ใครที่ไม่กินเนื้อสัตว์ก็สามารถเลือกเป็นซุปผักได้นะคะ นี่ appetizer ไก่ทอดทาโก้ มีเหมือนแบบว่าญี่ปุ่นผสมแม็กนะคะ เออ แล้วตรงนี้ ใครชอบกินเผ็ด เราก็มีเผ็ดให้นะคะ spicy วันนี้เราจะกินอะไรดี ดูสิทงคัตสึทงคัตสึชาชู ซุป น้ำซุปหมู หรือจะเอาน้ำซุปไก่ จินยา chicken ramen หรือจะเอาซุปผัก เป็นวีแกนนะคะ ใครที่เป็นวีแกนก็สามารถสั่งได้ด้วยนะคะ เรามีหลากหลายเมนูให้คุณผู้ชมเลือก เปิดทุกวันค่ะ seven days a week สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน เออ บางคนเลิกงานดึกก็หิว หรือบางคนไปเที่ยวมาก็หิว ไปผับไปบาร์ ก็สามารถมากินจินยะได้ ตื่นเลยขับรถกลับบ้านได้สบายนะคะ So there are so many options. They have so many kind of broths for you to choose, which is looks so delicious. เอาละค่ะ เราสัมภาษณ์กันคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเชอรี่ขอไปสั่งอาหารก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้ว ช่วงนี้อาหารมาแล้วค่ะ สั่ง appetizer มานะคะ เนื่องจากเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ว่าเขาผสมผสานนะคะ ผสมผสานญี่ปุ่น Asian เข้ากับ Latin food ค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือแซลมอนทาโก้นะคะ ก็จะเป็นปลาดิบซาชิมิแซลมอน แล้วก็เขา marinate มาแล้ว มีมะนงมะนาวรสสไตล์เม็กซิกัน หรือว่าเราจะบีบมะนาวอีกก็ได้
มอมมอมพี่สาวก่อน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ <laughs> ร้านนี้มีเมโมซาด้วยนะคะคุณผู้ชม เครื่องดื่มของร้านนี้ แน่นอนค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ จะต้องมีสาเก สาเกร้อนสาเกเย็น
ครับผมอันนี้เป็น signature salad quinoa salad นะครับ healthy นะครับผม
ว้าขอบคุณค่ะบอลเอาน้องบอลขอขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ น้องบอลเป็น manager ที่นี่ในวันนี้นะคะ
อ่าฮะสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอเสียงปรบมือให้น้องบอลหน่อยค่ะ น้องบอลคะปกติแล้วร้าน
สวัสดีครับผมครับ
busy ไหมคะ
ปกติ busy ไหมจะบอกว่าก็เป็น lunch hour ใช่ไหมเป็น
busy มาก
lunch time rush นะก็ถือว่า
อือฮึ
busy มากครับผมแล้วก็โดยเฉพาะตอนเย็นนะหลังจากห้าโมงเป็นต้นไปนะครับจะ
ค่ะ ค่ะ
busy มากๆไลน์ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบนาทีถึง
อ๋อ
หนึ่ง ชั่วโมงครับถ้าคุณลูกค้าอยากจะเข้ามาที่ร้านเรามาใช้บริการแล้วก็มากินอาหารที่นี่นะครับผม
อ๋อ หล่อไหมคะ น้องบอลหล่อมาก
นะครับผมเอาแนะนำนะครับ
ไม่สามารถถอดมาร์กได้นะคะ
แนะนำนะครับให้ใส่ใน waiting list ก่อนที่จะเข้ามาร้านนะครับไปที่
ค่ะ
yelp dot com นะครับผมและ put เอ่อ name จินยาราเมนบาร์นะครับผมแล้วก็เลือก location Flamingo นะครับผม
โอเค
แล้วก็ใส่ name ในนั้นนะครับเป็น first line first serve นะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ตอนเชอรี่มาครั้งแรกไป pool party มาค่ะ ตอนกลางวันแล้วก็หิวมาก คิวยาวมากคุณผู้ชมรอจนหลับอะค่ะ
อ่าฮะใช่แล้ว
ทางที่ดีควรจะ book เอ่อ reserve ออนไลน์
ใช่ครับ เป็น waiting list นะ เราไม่มีไม่เราไม่มี reservation ที่นี่นะครับ แต่เราเป็น waiting list นะ
อ๋อ waiting list เหรอ คะ
through Yelp นะครับผม go on yelp dot com อีกรอบหนึ่งครับ go on yelp dot com นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับจินยาราเมนบาร์นะครับ เลือก location ที่ถูกต้องนะ เรามี สาม location ครับมี Flamingo นะครับผม
เออมีที่ไหนบ้างอะฮะ
เรามี Rainbow นะครับ แล้วก็มี Henderson มี สามที่ครับ
ค่ะ ค่ะ
และยังไงก็ใครอยากมาใช้บริการอยากมาทานอาหารราเมนนะครับผมแล้วมีทาปาและมี drink ด้วย ก็อย่าลืมครับจินยาราเมนบาร์ครับผมสาขานี้คือฟลามิงโกครับผม
เออ เออ โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณครับ
ชูกลับบ้านก่อนนะ พูดเก่งกว่าพิธีกรอีกค่ะคุณผู้ชม เออ ดูด้วย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะมาโชว์อาหารให้คุณผู้ชมดูค่ะติ๊งปุ๊บแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็น beef tacos นะคะ เป็นเหมือนกับ ground beef sorry ground beef tacos the tacos like crispy เป็นแป้งเหมือนอ่า pastry ทอดกรอบๆนะคะ ใช้แป้งบางค่ะ มันจะอร่อยกว่านะคะคุณผู้ชม
Out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like
เอาละค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ เมนูแรกเลยที่นำเสนอก็คือ Salmon Tacos ค่ะ เป็นซาชิมิแซลมอนนะคะ ซึ่งเขา marinate มาแล้วนะคะ เป็นกลิ่นไอของ Asian ผสมกับ Latin food ค่ะ น่าทานมาก มีมะนาวมาให้ เป็นคนชอบเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าจริงๆเชอรี่เป็นคนหวาน <laughs> ต้องเพิ่มความเปรี้ยวให้ชีวิตนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูเมนูหนึ่งนะคะ ที่น้องบอลนำเสนอค่ะ เป็น beef tacos. It's kind of like ground beef, looks so yummy. If you put more limes, it's gonna look better. You know what? I haven't tried beef and lime before until I was here and I tried this. I'm so obsessed. So good. อู้สลัดค่ะคุณผู้ชม เมนูโปรดของเชอรี่นะคะ เรียกว่าสลัดอะไรเนาะเดี๋ยวต้องไปถามน้องเขาก่อน น้องนกคะนี่เรียกว่าสลัดอะไรนะคะ พี่ลืมค่ะ
คีโนซาลัด
คีโนสลัดนะคะ โอ้คุณผู้ชมคะ เราจะหุ่นดีก็งานนี้ละค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะลิชลี่สั่งราเมนไปแล้วนะคะ ราเมนของชิลี่วันนี้ก็คือ ต้มยำไก่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่บ้านเราไม่ใช่ Spicy Chicken Ramen นะคะ เพราะเป็นคนชอบรสชาติไทยๆ ชอบเปรี้ยว ชอบเผ็ด ชอบ คือไม่ชอบแบบ plain ราเมนญี่ปุ่นธรรมดาเขาจะ plain plain ใช่ไหมแต่ร้านเนี้ยเขาจะ mix and match เขาจะมีผสมผสานความเป็น Asian อ่ะ เรามาลองชิมสลัดก่อน ว้าว อืม คุณผู้ชมคะน้ำสลัดอร่อยมาก เป็นน้ำสลัดญี่ปุ่นผสม ผสมอะไรไม่รู้ว่าอร่อยอ่ะ ไปหลอกถามสูตรเขาดีกว่า ที่นี่เป็นครัวเปิดนะคะคุณผู้ชม พ่อครัวเป็น เป็นแม็กเม็กซิกันไม่ต้องตกใจนะคะ ร้านญี่ปุ่นที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็น <laughs> พ่อครัวเป็นแม็กทั้งนั้น นอกจากร้านไทยส่วนมากพ่อครัวจะเป็นคนไทยค่ะ อืมอร่อยใช้ผักหลากหลายนะคะ baby spinach broccoli มี red beans ด้วย เอาล่ะ อยากลองมานานแล้วแซลมอนทาโก้อืมอร่อยมากคุณผู้ชม แป้งของเขา ปกติทาโก้จะใช้แป้งหนา เหนียว อันนี้เขาทำเป็นแป้งบาง crispy อร่อยมากค่ะเหมือนกินแคบรังกูเลยอ่ะอร่อย อร่อยคุณผู้ชมอืมมาอีกแล้วค่ะ เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าไส้หมูนะคะ ปกติเชอรี่ไม่ทานของทอดนะ แต่ว่า นานๆที <laughs> ปกติไม่ทานของทอดใช่ไหมคะน้องนก ปกติพี่ลี่ไม่ทานของท่อด
ใช
วันนี้นานๆทีค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ deep fry นะที่อันนี้ pan fry homemade ทำเองไม่ใช่โพสหลังหลังทำปั้นหลังร้าน
อ๋อ homemade เออ เออ จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเกี๊ยวซ่าเขามีขายนะคะ ที่อเมริกาตามซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นแพ็กเกจแล้วก็เอามามาทอดเอง แต่อันนี้ของเขา pan fry ให้จีในกระทะทำเองทำไส้เองกวนไส้เอง แล้วก็ห่อแป้งเองค่ะคุณผู้ชม น้ำจิ้มต้องใส่แบบนี้มาเพราะว่าโควิดนะคะ ก็จะไม่มีถ้วยน้ำจิ้ม ร้อนปากพองไหมคะ เออร้อน อืมอร่อย ข้างในเขาทำ หมูบด ใส่กับต้นหอมผักชี เกลือพริกไทยแล้วก็ขิงขิงค่ะคุณผู้ชม อร่อยค่ะ ร้อน ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์ปากสลาย
Spicy chicken จ้ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ที่ดิฉันรอคอย Spicy Chicken Ramen ค่ะ มาดูกันเลยดี
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเชอรี่อยู่กับน้องบอลอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วครับ
กลับมาอีกแล้วนะคะตอนนี้เชอรี่ก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วอร่อยทุกอย่างค่ะมันเยอะมากทานไม่หมดจะต้องห่อกลับบ้านไปให้สามีทาน
ครับผม อร่อยทุกอย่างใช่ไหมครับผม
<laughs> นะคะวันนี้นะคะก่อนที่เชอรี่จะปิดท้ายรายการค่ะเชอรี่ก็อยากจะให้คุณผู้ชม
The เฉย
ได้รู้ว่าชีวิตของเด็กเสิร์ฟ ที่อเมริกานะคะมันไม่ได้สบายนะมันลำบากแต่มันได้เงินดีมันคุ้มไหมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามน้องบอลค่ะน้องบอลคะคือพี่พี่อยากรู้ว่า
ครับผม ครับ
รายได้อันนี้อันนี้ไม่ต้องบอกเจาะจงก็ได้เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นคร่าวๆ
โอเคครับผม
estimate นะคะว่ารายได้ของเด็กเสิร์ฟเนี่ยประมาณเท่าไหร่
คือจะถามว่าเกี่ยวกับรายได้มันมีอยู่หลายปัจจัยเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าทำงานกี่วันต่อสัปดาห์ทำกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์และขึ้นอยู่ว่าเรานั้นทำอยู่ในร้านอาหารสไตล์ไหนเช่นเดียวกันแต่ให้เป็น
ใช่ใช่
average นะครับ
อ่ะพี่ถือให้พี่ถือให้
นะครับใน average นะครับของเอ่อรายได้นะครับเอาเป็นว่าทำอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์วันละประมาณ หก ชั่วโมงนะครับผมรายได้จะอยู่ที่ประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ถึง สองแสน บาท
คุณผู้ชมคุณผู้ชมคะนี่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ขึ้นอยู่กว่าขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ว่านะครับว่าเราอยู่ใน position ไหนนะครับผมอย่างตัวของบอลเองนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับได้ขึ้นมาในตำแหน่งของเออผู้จัดการร้านอาหารก็คือเป็น manager เนาะก็จะได้สิทธิ์ในเรื่องของเออ ตารางเวลาที่ดีนะครับแล้วก็มีจำนวนชั่วโมงที่มากกว่านะครับผมก็ ห้าวันก็อยู่ที่ประมาณนะครับอย่างที่บอกไปอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ถึง สองแสน บาทครับผม
แล้วแล้วสมมติถ้าเป็นคนในครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเชฟเอาคร่าว
อ่า สำหรับคนที่เป็นเชฟนะครับทำห้าชั่วโมงเอ่อห้าวันนะครับผมประมาณวันละแปดชั่วโมง เงินก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนบาทครับผมโดยประมาณหนึ่งแสนบาทครับผม
ๆก็จะบอกว่าคนที่มาจากเม็กซิโกก็คล้ายๆมาจากไทยนะคะเขาก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมี opportunity เพราะว่าประเทศอเมริกาเนี่ยคือ
ใช่
land of opportunities นะคะ
ใช่แล้วครับก็คือมันจะบอกว่าสำหรับงานบริการนะครับผมไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะบอลมองว่านะครับผมงานทุกงานมีเกียรติเท่ากันหมดครับผมขึ้นกับว่าเรานั้น มีความสามารถหรืออยากจะทำในสิ่งไหนนะครับผมเนาะยังไงก็นะครับอยากให้มองว่าการบริการนะครับถือว่างานบริการในอเมริกาถือว่าเป็นงานที่เป็น
กูกูลาออกจากพิธีกรก่อนนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่คือบอลจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าทุกงานนะครับมีเกียรติเท่ากันแล้วก็มีคุณค่าเท่ากันครับผมแล้วบอลจะบอกว่าในลาสเวกัส Hospitality เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับผม Hospi- Hospitality Management คืออันดับหนึ่งและที่สำคัญเป็นเอ่อมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งในอเมริกาเช่นเดียวกันของ Hospitality Management ก็คือ ยู เอ็น แอล วี บอลเลยอยากบอกว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะมา
เรียนต่อ
เรียนต่อนะครับทางด้าน Hospitality ให้นึกถึงลาสเวกัสได้เลยนะครับผมเพราะว่าลาสเวกัสเป็น city ที่เป็น opportunity และที่สำคัญมีโรงแรม ห้า ดาวและ มากที่สุดในอเมริกานะครับผมอย่าลืมนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องบอลหน่อยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ เป็นไงคะ ข้อมูลแน่นปึกค่ะคุณผู้ชม
ครับขอบคุณ
เอาละค่ะ จะบอกว่าที่ลาสเวกัสก็มีทั้งคาสิโน มีทั้งคลับอันดับหนึ่งของอเมริกานะคะ โรงแรมอันดับหนึ่งของอเมริกา มีอะไรที่เป็นอันดับหนึ่งทั้งนั้นเลยของอเมริกานะคะ ในการท่องเที่ยวนะคะเอ่อครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนจะต้องมาลาสเวกัสค่ะ เดี๋ยวสกู๊ปหน้านะคะเดี๋ยว episode หน้าค่ะ โทษทีค่ะเชอรี่ในรายการ Vegas Scoops นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันหลาย ๆ คน request มาว่าอยากไปเที่ยวคลับ อยากไปดูว่าคลับที่อเมริกาที่แบบดีเจดัง ๆ เป็นยังไงนะคะในลาสเวกัสแล้วก็เอิ่มอะไรนะ มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เปิดโต๊ะเท่าไหร่ ขอบอกนะคะว่าถ้าศุกร์เสาร์เปิดโต๊ะก็ประมาณ สี่พัน เหรียญถึงหมื่นเหรียญนะคะ เปิดโต๊ะอาจจะได้เหล้าขวด สอง ขวดก็แล้วแต่ถ้า สี่พัน เหรียญอาจจะได้เหล้าแค่ขวดเดียวมิกเซอร์หนึ่งชุดนะคะ เอาละค่ะ รู้สึก weekend นี้เพื่อนเชอรี่จะบินมานะคะ เดี๋ยวเชอรี่ก็คงจะไปเที่ยวคลับที่ใดที่หนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่า จะพูดได้ไหมนะคะ มันอาจจะเพลงดังแต่อาจจะไปเก็บภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวลาสเวกัสหรืออยากจะมาเรียนต่อเกี่ยวกับด้าน Hospitality ก็มาที่ U N L V University ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่แวะมาเวกัสอย่าลืมแวะมาที่ร้านจินยะราเมนนะคะ อย่าลืมค่ะเอิ่มลงชื่อไว้ใน wish list ก่อนนะคะเพราะร้านนี้ busy มากค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เชอรี่ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ก่อนที่จะลากันไปเชอรี่อยู่กับเอ่อ kitchen manager ค่ะ What's your name?
Hi, my name is Noemi Carlin. I'm work here.
Mm-hmm.
My name,
So how long have you been working here?
yeah, I'm working here five years ago.
Oh wow. So
Yeah, a long time ago.
long time ago.
Yeah.
So she's the best in cooking.
<laughs>
So you must be good in cooking. You you cooked a lot at home?
Yeah. Yeah, I cook a lot. So,
So how many days you work here?
uh, five ye- five days. Sorry.
Five days a week?
Yeah.
Oh, okay. It's pretty much busy during the day or at the at night?
Yeah, especially when it's cold, when the weather is cold, it's really, really busy.
Okay.
But it's so good food.
Oh, okay. All right. Thank you for your time. Okay. If you come to Vegas, come say hi to her. She's a head chef. She's the kitchen manager. Okay. Remember her name. What's your name again?
Noemi Carlin?
Na- Naomi?
Naomi Carlin?
Naomi Campbell. เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Naomi Campbell.
Carlin.
<laughs> Look, she's beautiful.
<laughs>
She's tall. She can be a model. She can be Naomi Campbell.
Oh, no.
Oh, no.
<laughs>
<laughs> All right. Thank you so much.
Thank you too. Thank you for coming.
Okay. All right. Bye.
<laughs>